สวัสดีค่ะ สาวกัมพูชานะคะมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องกันแดด สาวๆจะมีปัญหาเรื่องการแต่งหน้านะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ต้องใช้ระยะเวลานานมาก ชั่วโมงสองชั่วโมง แต่ก็ไม่สวยด้วยนะคะ แล้วก็เปลืองตังค์นะคะ แล้วก็เสียเวลา แล้วก็แบบว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแพรแนะนำนะคะ กันแดดแบรนด์ Mira Skincare นะคะ ที่แพรใช้ทุกวันตัวเดียวจบไม่จำเป็นต้องมีรองพื้นนะคะ ที่แพรใช้คือหน้าสดนะคะ โดยที่ว่าครีมกันแดดตัวนี้นะคะบางเบาระหว่างวันและติดทนนานนะคะ ที่สำคัญนะมีบำรุงอยู่ในตัวด้วย แพรแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้เปิดใจลองใช้แบรนด์ Mira Skincare ดูนะคะ คุณจะหลงรักนะคะ แล้วก็ติดใจเหมือนที่แพรเป็นนะคะ แพรพูดล้านครั้งนะคะ ไม่เท่ากับคุณได้ลองเปิดใจใช้เองนะคะ แพรเชื่อว่าทุกคนได้ลองและจะติดใจเหมือนที่แพรเป็นแน่นอนนะคะ แพรใช้มาสองปีกว่าแล้ว ถ้าไม่ดีจริงนะคะ ก็จะไม่ได้แบบมายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนนะคะ ขอบคุณนะคะ